คนคนดูยังไม่รู้จักเลยชื่ออะไรบอกแนะนำหน่อย
ชื่อหมวยค่ะ
ค่ะ อ่าแซ่อะไร
อ่าเป็นซาลีค่ะ
นะน้องหมวยแซ่ลีนะสาวมงเข็กน้อย
ใช่ค่ะ
จากบายบายให้กล้องหน่อย โอเคจ้ะ
ค่ะ
ไปไปไหนกันต่อไปขายมาล่าเนี่ย
ค่ะ
ใส่ชุดนี้ขายเลยป่ะเนี่ย
ค่ะ
จริงเหรอ เห็นจีจี้แล้วครับจีจี้ แอบถ่ายน้องเฟรม สวัสดีจ้า
ใช่ไหม
ดูจีจี้ย้อนลูกช่วงนะโอ้
เฮ้ยมากี่วันแล้วเนี่ย
มาเมื่อวานจ้ะ
เอาเมื่อวานเองเหรอ ไม่เจอเลย
นี่ไงก็ได้เจอแล้วไปถ่ายรูปก่อนนะ
ใช่ แต่
โอ้โห สวยๆทั้งนั้น เราจะไปถ่ายกับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณเที่ยงกว่าแล้วนะ บ่ายโมงแล้วแหละครับของที่นี่เข็กน้อยครับคนเริ่มจะ ซาลงแล้วนะครับจะไม่ได้หนาแน่นเหมือนช่วงเช้าแต่บอกเลยว่า สุดยอด นะครับสุดยอดเหมือนเดิมเลยนะครับมีสาวๆหนุ่มๆที่แต่ง ตัวกันออกมาแบบเพื่อที่จะมาโยนลูกช่วงนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพกันครับ สุดๆเลยทีเดียว นะ ครับผมกับบรรยากาศนะครับ ดูนะครับ นี่ ดูสาวๆ เดือนอ่ะยังไม่มาเหรอ
ตรงนู้นน่ะ
เอาไปตรงนู้น ตอนแรกเดี๋ยวพี่จะเดินไปหาตรงนู้นแหละ
อ๋อ
แต่พี่กำลังถ่ายคลิปอยู่ แล้วตอนนี้ก็สาวๆก็เยอะ ใครเนี่ยใครเนี่ย
คนเมื่อเช้าไงคะ
บัฟคือ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวยโอ้โหดอกดาวเรือง
ก็เธอไม่นับอ่ะเธอก็เล่นกดกดกดเตอร์อย่างเดียวอ่ะ
เดินตามช่างภาพก็ห้ามใจนะที่ถ่าย ที่ถ่ายตลอดเส้นทาง
อันนี้อันนี้ไม่ไหน
น่ารักว่ะ
พี่จะใส่ได้เหรอ
โอ้ งามแท้ งามจริงๆ ดูนะครับ
จงเก้า
สุดยอดจริงๆนะความน่ารักของสาวมงครับ ภาพบรรยากาศเดี๋ยวจะเดินพาไปดูรอบนอกนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเข้านะ
โอ้ก็ก็
โอ้
ถึงวันที่สามค่ะ ค่ะ
หมายกับน้องดาวกำลังจะเดินไปอีกฝั่ง พี่ยังไงพี่ก็ต้องถ่ายกับซุ้มข้าวโพดนั้นให้ได้ โอ้โหดู
เป็นไรนะ
บรรยากาศ คือ
ใส่ด้วยต่อห้องจ้องต่อ
ถ้ามาแล้วไม่ได้ถ่ายกับบ๊อบปือนี่มันก็จะไม่ใช่เลยอ่ะมันมันคือวิถีเลยอ่ะ ปีที่แล้วมันไม่มีนะ
ใช่มีแค่แล้วไม่มีค่ะ
ซึ่งมันไม่น่าจะขาดได้ข้าวโพดนี่มันต้องมีอ่ะ ชุดสวยมากจริงๆอ่ะชุดเนี้ย จริงแต่แดดมันไม่สวยเดี๋ยวขอให้แบบแสงมันสวยพี่จะจัดแบบ เนาะ คนไม่สวยไม่เป็นไร สุไม่ไม่เขาเขา
เอาพี่ปุ๊ก อ๋ออ๋อ
น้องอ่ะ
อ๋อ
น้องอ่ะสวยเสมอแหละสำหรับพี่อ่ะ ต้องชมก่อนต้องชมเดี๋ยว โอ้ดูดูเฉพาะ ท่าเดินนะกินขาดแล้วน้องดาวนะ
เอ้ยไม่จริง
อยากให้พี่สาวอยากให้พี่สาวอยากให้พี่สาวมาชมเหลือเกิน โอเคจ้ะ
ค่ะ
ไปไปไหนกันต่อไปขายมาล่าเนี่ย
ค่ะ
ใส่ชุดนี้ขายเลยป่ะเนี่ย
ค่ะ
จริงเหรอโอ้โหเดี๋ยวพี่จะตามไปถ่ายตอนไปขาย พี่เดี๋ยวพี่ขอไปถ่ายคลิปตอนขายมาล่าชุดนี้นะ
ค่ะไป
โอ้โหคนเต็มร้านแน่เลย
ค่ะ
ดีใจจังที่ได้เจอ
นึกว่าจะไม่ได้เจอพี่แล้ว
มันต้องได้เจอดิพี่อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
ค่ะ
เหรอ
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นพี่ดึงเอ้ยตอนเย็นวะตอนบ่ายพี่ดึงไปถ่ายรูปอีกรอบได้ไหมเนี่ย เพราะว่าแสงมันจ้าถ่ายมาแล้วแบบขอบตาขอบหน้ามันไม่ค่อยสวยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเย็นๆก่อนก็ได้
จ้ะ คงยังจะสวยอยู่ ไปแล้วครับสาวมาล่า
มาตั้งแต่วันไหน มาเหรอเมื่อวานนี้ได้มาปะ ไอพี่กินข้าวยังอ่ะพี่ร้อนไหมเนี่ยเอาร่มไหม ร้อนมาก จำนวน
อันนี้คือได้ไปเดิน
นักเรียน
ยังครับ แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้ก็ดึงพี่แบบไม่มีเวลาจะหยุดถ่ายแล้วเนี่ย
ลองไปเดินดู
พี่เวลาจะถ่าย
สาวที่แบบ
ไม่เรียนแล้วหรอพี่ให้น้องอันดับหนึ่งพี่นะ เดี๋ยวชื่ออะไรนะชื่ออันดับหนึ่งชื่อชื่อ พูดนะจำง่ายกินง่าย บอลนะ
ใช่ค่ะทำเองเอาผ้ามาเย็บเย็บ ใช่ เอาผ้ามาเย็บเอง แล้วก็รับดีๆ รับอย่างนี้ ไม่เป็นแต่ว่าเราตั้งกติกาเองขึ้นมาได้ แบบว่าถ้าร่วม เกินห้าใช่ไหมต้องเลี้ยงข้าวแบบนี้ มีมีโยนลูกช่วงด้วยนะคะ
ได้ถ่ายพร้อมกันสามคนแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
ก็ตามที่เห็นนี่แหละ อยู่ถึงวันไหนเนี่ย
อ่าเดี๋ยววันนี้น้องเฟรมก็จะกลับแล้วค่ะ
ดีแล้วกลับเถอะเอาไม่ใช่ โอ้แต่ว่าไอ้สองคนยังอยู่ก่อน
ใช่ค่ะ วันที่สองค่ะจะกลับ
อ๋อ นี่นะครับน้องๆ ได้เจอกันอีกปีแล้ว
ใช่ค่ะ ปีนี้ครบค่ะ
ใช่ปีที่แล้วไม่ได้ถ่ายจี้
ปีที่แล้วไม่ครบ
ใช่
ปีที่แล้วพี่ไก่อะถ่ายแค่หนูกับพี่หมวย
เออ เนี่ยคนไม่สำคัญไงเอาไม่ใช่ล้อเล่น ชุดสวยมากเลยอ่ะ นี่ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่กำลังกำลังคุยอยู่แต่เสียงมันดัง น่าจะเอาไปตัดใส่เพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไป
ต้อง
เด็กน้อยนะคะ
มองมองกล้องไว้นะมองกล้องไว้นะ ผมไม่มองด้วยไม่มองด้วยต้องหันมามองด้วย นี่โอเค ขอโทษครับ
ต้องหมุนตามใช่ไหมคะ
<laughs> จี้บอกวนเวียนหัวแล้ว โอเค บ๊ายบาย นี่ครับน่ารักมาก สัมภาษณ์ก่อน เหนื่อยไหมเนี่ย
ก็ไม่เหนื่อยค่ะ ปกติอะพี่ชินแล้ว
ชินแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นแบบพี่เห็นยืนตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนนี้
โอ้เมื่อยขาเหมือนกันนะคะ เมื่อยเมื่อยเมื่อยค่ะ
ค่ะมีความอดทนสูงมากเลย
ใช่ค่ะ
ชุดมีกี่ชุดเนี่ย
โอ้เยอะอยู่ค่ะ เก้าวันก็ยังยังใส่ไม่ครบอ่ะพี่
จ้ะแล้วพี่จะติดตามทุกวันเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เสียดายเมื่อวันเมื่อวาน
ใช่
ชุด
ชุดสีใช่สวยพี่ไก่ไปไหนอ่ะ
สวยเนาะ เออ พี่ก็อยู่แถวนี้อ่ะ แต่พี่อ่ะ
อดแล้วค่ะ
เออแต่เห็นน้องไม่ว่างไงเห็นโยนลูกช่วงอยู่พี่ก็เลยไม่ได้มาทัก
ไก่ไม่บอกล่ะ
แต่พี่ไม่เห็นน้องพี่เห็นสองคนนู้น
อ๋อหนูหนูไม่สำคัญใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่น้องอาจจะสำคัญเกินไปเลยไม่เห็นไงคนอื่นเลยได้เห็นไง
อ๋อค่ะแต่ว่าหนูก็ยืนยืนยืนอยู่ข้างๆน้องนะ
โอเค ใช่พี่พี่ก็ดีใจนะที่ในคลิปก็ยังติดน้องมา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคนโอ้ยถ่ายมาหลุดเฟรม คนคนดูยังไม่รู้จักเลยชื่ออะไรบอกแนะนำหน่อย
ชื่อหมวยค่ะ
ค่ะ อ่าแซ่อะไร
อ่า เป็นแซลีค่ะ
นะน้องหมวยแซ่ลีนะสาวม้งเข็กน้อย
ใช่ค่ะ
จากบายบายให้กล้องหน่อย งามแต้แต้ไม่ใช่ จ้าโอเคขอบคุณมากน้อง ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะโยนลูกช่วงกันถึงตอนไหนแต่ที่แน่ๆเลยคือ คนยังเยอะมากในวันนี้ซึ่งเป็น วันสุดท้ายของปีหกสองนะครับเป็นวันที่หกของปีใหม่ม้งที่นี่ครับเข็กน้อยวิถีชุมชนม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกับการละเล่นการแสดงยังคงมีกันอยู่และคาดว่าวันนี้คงจะ คลึกครื้นแน่นอนครับพอดูจากบรรยากาศแล้วเนื่องจากเป็นวันส่งท้ายปีด้วย สงกรานต์ก็ได้อยู่ที่นี่วันนี้ปีใหม่ก็ยังได้อยู่เทศกาลที่นี่ นะครับผูกพันกับวิถีชีวิตที่นี่จริงๆครับกับแบกพุงไปเที่ยวครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe ให้ด้วยครับ